จุบ่มื้อนี้ขุนแผน ตั้งใจอย่างใหญ่ แสดงว่าบ่ได้กินหลายมื้อนี่เนาะ ตั้งใจ เครื่อง ตั้งใจเฮ็ดแจ่วอย่างขนาด แสดงว่า เอา
แม่แมงวันหลายแล้ว
แมงวันมันคือ <coughs> ได้กลิ่นเร็วเถอะวะ
แขกรับเชิญมาก่อนนะ
พักนี่มันในอากาศมันอึบอับอึบอับไงเธอ มันก็เลยหลาย
บีมันไม่ได้บีว่าจะมาลาบ บีไม่มาลาบไปกินบ่ลาบ
พักนี้ก็บ่ค่อยได้ไปกินนะ เฮาก็ได้ เฮากินดูเบื่อ
มันใกล้ตัวได้กินดู มีหมู่แล้วนี่ก็บ่กิน เฮาบ่ค่อยได้กิน ถ้าบ่มีหมู่ก็บ่กินได้เดี๋ยวมื้อนี้
โควิดต้องเจอหยังนี่ อิหยังนี่
แม่โขง
แม่โขง <laughs> เสือสุวรรณหงส์ โควิดย่านสุวรรณหงส์บ่ฮึ
ย่านนะ เพราะว่า
<laughs> คนบ่ใครออกนอกบ้านกันเดี๋ยวดิ
ไปไส เอาอย่าไปไส เอาบ่ไปไสเลย เลิกงานมาก็นอนอยู่บ้าน
มัน สามีเฮาแฮงย่านตาย ตัวดำๆ มันก็โคตรย่านตายเลย พี่ลือนะ ตัวก็ดำดำ กลัวตายน่าดูเลย แม่มึงไปนู่นต้องใส่หน้ากาก แล้วนู่นนี่นั่น <laughs> ต้องใส่หน้ากากห้ามออกนู่นนี่นั่น สามี
ก็จะตื่นตระหนกมาก เขาบอก ไม่ต้องกลัวมาก
ทำไมอะหลอด หลอดเห่าทำไม หืม หลอดเห่าทำไม ไม่เห่านะ ถ้าเห่าแม่จะไม่รักรู้เปล่า นั่งเฉยๆ มีอะไรที่เรากินได้มั้งเนี่ย กินได้ไหม กินได้เปล่า หืม หืม กินได้เปล่า ขุนแผนซอย
เนื้อขาใหม่ด้วยนี่
เนื้องัวป่ะเธอ
เนื้องัว
บักบาไฮโล เขาเอิ้นบักไฮโล
เบอร์นี่ขาเนื้อ แล้วมาแลกไปส่ง มันเป็นเนื้อเก่าเลย เนื้องาม
ซอยหอมใส่แจ่วที่เธอ เดี๋ยวเฮาชิม สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าจะกินเนื้อจุ ขุนแผนมาทำให้กินเด้อ ทำไมลูก ทำไม จะเอาอะไร ดูขุนแผน ว่าเจอขุนแผน ไม่เจอขุนแผนนานเลยเด้ ขุนแผนวันนี้ ไม่กลัวโควิด <laughs> ฮะไม่กลัวโควิด กลัวแต่ไม่ได้เมา โควิดไม่กลัวกลัวแต่ไม่เมา บอกโควิดบ่ย่านแล้วบ่คุณแผน คุณแผน
เขาบ่ย่านแน่เขาว่า
ทำไมไม่กลัว
เราคาไปกันเรียบร้อยแล้ว เขายังบอกอย่ากลัวมากเขาบอก
มันไอ้ ไม่เนื้องามมาเธอ
ส่งโซดาบ้าง
ก็ไม่รู้เขาเห็นวางอยู่บนโต๊ะดิ
ส่งโซดา โซดาไว้แล้วมั้ง
แต่น่าจะผสมอยู่มันจืดๆหรือแต่เปรี้ยว
อืม ส่งไว้ <coughs> ที่ว่าเนี่ย อืม
บีแท้บ่เธอแซ่บ
อืม ที่เข้มทั้งคืน
ถ้าเราใส่เกลือไปเติมนึงหรอวะ หนึ่งวันน้องทำไมลูกหนูกินไม่ได้นะ หนูกินไม่ได้เลย แม่เคี้ยวไก่ให้หนูก็ไม่เอา
มันเข้าเรื่อง หนึ่ง
แซ่บ ลาบปลาดุก ผ้าขี้ริ้วต่างจังหวัดเรียก30 กีบ กินข้าวตาย
อืม
มาที่วันนี้เนื้อก็เสือกตาย ไม่มีเลขบ่เธอ
อืม
ไม่อาจารย์นั้นก็ดีอาจารย์นี่ก็เด็ด
อืม
พอมาถึงกูไม่มีสักตัว
74หัวเนี่ย 74 78
ซ่อนหน่อยๆให้เธอ ลูกสาวเขากินบ่ เลขอาจารย์นั้นก็ดีอาจารย์นี้ก็งามตะเคียนเหมือนกันต้นนั้นก็ขลังต้นนี้ก็ขลัง มาถึงกูนะ
อืม
ไม่มีซักตัว
เอาโซดามาใส่
ไม่อยากจะเล่า ทั้งเฟซทั้งไลน์ปึ้งปังปึ้งปังมาเด็ดดวง เด็ด ไม่ถูกไม่เอาตังค์ไม่ถูกให้มากระทืบป่ะกูซื้อลองดูไม่มีซักตัวไม่รู้จะกระทืบใคร
เดือนหน้าเนี่ย
สำนักนั้นก็ดีสำนักนี้ก็งาม
ไอ้หยุด ทั่วประเทศ คะแนนก็ไม่จ่ายเอาที่ไหนไปจ่ายเขาค่าบ้าน
ไปเอาแม่ตะเคียนก็โอ้ย คัก ทั้งพระทั้งชี คักแม่ตะเคียนก็นั่งไกวขาอยู่ว่าอยากให้หวย เต็มที่ มีตัวเดียว <laughs> มีตัวเดียว
ดีแล้วยังมีตัวหนึ่ง
ครูบาให้สองงวดซ้อนแล้วนะ
อืม กูบ้าเข้ามา2 วันแล้ว ครูบาบุญชุ่ม
กลับไปเลยเพชรก้า
เขาเอารูปท่านมาใส่เฉยหรอกคิดว่านะ เพราะแกเป็นพระนักปฏิบัติแกไม่ให้หวยอยู่แล้วล่ะ
อยู่ในถ้ำตอนนี้ น้องแพทก้า
พอมาหอดหูเฮ้านะ เจ๊งบ่มีจักโตอยู่ซื่อๆแถวอยู่เฉยๆเหมือนฟันข้างบนเนี่ย ไม่ต้องอยากได้ไม่ต้องอยากมีไม่ต้องอยากดีไม่ต้องอยากรวยเรื่องหวย เขาเอิ้นว่าหยัง ถ้าเฮือบ่ย่อย <laughs> บ่มีได้เงินเขาว่าแม่นดีเธอเนาะ
ไง ตายไปครั้งหนึ่งหมดแล้วเขาบอกหนึ่งในเงินเขาอะไร <coughs> ตลาดก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ ปิดปากเข้าไปตลาดรีบไปรีบกลับ อันตราย
พักเธอเจ้าเฮาเก็บมาต้ม
พี่ต่อไปไหนมาเหรอพี่ต่อ
นั่งเลย
มาถึงขึ้นบ้านเลยโอ้ยหนู
เมื่อวานนี้กลับมาจากต่างจังหวัดดิ มาเครื่องนกแอร์นะ แล้วก็ขึ้นไปนั่งคือที่มันจำกัดนะที่มันติดกันนะมันจะห่างกันเป็นเมตร2 เมตรไม่ได้ที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือเป็นรถนะ เราขึ้นไปอีนางนางหนึ่งนะอู้ทำท่ารังเกียจมากเลย
อืม
มันจะเกินไปนะถ้าว่าจะถีบมันลงหน้าต่างเครื่องบินอยู่ดิ ไม่แบบหันหน้าหนีแล้วก็ไม่คือสนทนาไปเลย
อืม
ใครก็รักตัวกลัวตายทั้งนั้นแหละแต่ว่าออกอาการเยอะไปหน่อยฉันก็กลัวตายเหมือนกันแต่เธอมันไม่ต้องมาทำเป็นสังคมมันรังเกียจขนาดนั้นใช่ไหมยังกับเราเป็นตัวอะไรก็เลยโอ้ย ตังก็ไม่มีมึงกลัวตายแท้ขนาดกูมีตังอยู่ 4-5 พันกูยังไม่กลัวตายเลยไม่ต้องมึงนี่
มองข้าม เกินไปครับบอกถึงมองข้ามกันเกินไปทุกวันนี้ คนไทยเขากลัวมากซื้อของเต็มบ้านเลยพูดไว้กลัว ไม่มีขาย
น้ำเขามาให้เขาก็บ่หยิบ บ่หันหน้ามาทางเฮาแล้วหันหน้าออกหน้าต่าง
เออ
อืม
ไม่เกินไปมันก็เกินไปเด้
เขาบอกว่าเอาพี่หนูไม่ได้ติดโรคติดเชื้อหรอกหนูจะกลับบ้าน ตัวเองเป็นชื่อยังแล้วเอาถ้าไม่ซื้อหนูซื้อให้จ่ายให้
ไม่หรอกเธอ
รู้ใส่
มันอยู่ในลำเดียวกันอยู่แล้วยังไงมันก็อย่าออกหน้าออกตาเกินไปยังไงก็ต้องตายแน่นอน
ตัวต้องความกันตายแล้วเหมือนนี้ต้องไม่ตายคนเดียวด้วยแต่ โลกมันไม่เป็นคนเดียว
อะไร
มึงมาเบิ่งหน้ากูนะหรือหน้ากู22 23นะมึงใส่ไปตั้ง50นะเว้ย
โซดา โซดาสมเนาะเหล้าโซดาไว้ ตกปริมาณมาเลย
เอาอ่อนๆหน่อยหน้าตากูหน่อยดิ เมาเราก็หลับสิเราไม่ค่อยนักดื่มใช่ไหมเธอ แล้วฉันก็นอนหลับคนหลับคนเมามันก็กลน
คนใส่แป๊บ
ตื่นมาเห็นแต่ฟุดฟิตฟอไฟอยู่ในบ่นยุ่งยิ่งยิ่ง แล้วก็ ลืมตามาก็มันบ่นอะไรวะ นอนกลนอย่างนั้นนอนกลนอย่างนี้โอ้ยมาว่าเราได้ไงคนหลับใช่ไหม
ด่าคนไม่รู้เรื่องนะ
แต่เขาย้ายที่เดี๋ยวไปมุมนั้นเดี๋ยวไปมุมนี้
ทำไมไม่ขึ้นข้างบนไปเลย
บ้า
ก็ถึงจะว่าเดี๋ยวจะเสียใจเนาะว่าทำไมไม่ขึ้นข้างบนแต่เราก็ไม่ว่าหรอกว่า มันนอนกลนอยู่ได้ไม่รู้จักนอนตะแคงว่ะ
บ้า
เอ้า คนหลับ คนเมาคนหลับ
ที่เปิดมา
จะมาให้นอนตะแคงมันเป็นไปไม่ได้มันหลับอยู่ถ้าไม่ถ้ารู้เรื่องมันจะกลนเหรอ เมื่อกูเราไม่ใช่กุลสตรีไทยตั้งแต่เอากันมาแล้ว
อืม
มึงจะมาให้กูนอนเงียบไม่มีเสียงกลไม่มีเสียงตดเป็นไปไม่ได้เด้แบบ เอาบ่ว่าหรอกว่า <laughs> พูดในใจนึกในใจเดี๋ยวบรรยากาศตอนเช้ามันจะไม่สวยงามหลอดแม่งนอนตะแคงมึงได้กลนมาบอกไอ้หลอด เฮากันตื่นละตื่นแล้วเขาก็บอกกดแล้ว
กูหามเนี่ยโอ้แผ่นดินปีน
ทั้งหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนนั่งกลนเนี่ยนะ ถ้าเราเนี่ยจะเงียบเลยนะเพราะถือว่าเขาหลับลึก ตื่นขึ้นมาจะได้สดชื่นผัวเนี่ยสามีนะลื่นนะ แล้วนั่นกลนเขาจะบอกเขาจะค่อยๆขยับออกไปเด้เดี๋ยวเราจะตื่น เพราะว่าเขาหลับลึกตื่นขึ้นมาเขาจะได้กระชุ่มกระชวย แต่เรากลนไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ย ฟุดฟุดฟัดฟัดฟุดฟิตฟอไฟย้ายที่นอนหอบหนี <laughs> แล้วก็ตื่นมาโอ้คนหลับที่ตัวเองหลับเรายังคิดว่าหลับสนิทตื่นขึ้นมาได้สดชื่น
อืม
อะไร
ที่เราหลับตื่นขึ้นมามันหน้ายังกับยักษ์หมูผีเราจะไปรู้หรือว่าเรากลน
อ่า อ่าอัน นี้ก็เหมือนกัน ไหนพี่นอนกลัวเหมือนกันผมนอนเสียงแรงแรงเราเอาคนนอนหลับนี่รู้เรื่องอะไร
พี่
พอเราบอกเราอัดวิดีโอไว้ให้ดูนะทีหลัง
พี่ก็กลนเหมือนกันไม่เคยมันมากูว่าสิอัดให้เบิ่งอยู่เธอ
ใช่ อัดวิดีโอไว้เลย อัดวิดีโอไว้แล้วก็ปอนปล่อยไปพี่มุซาพอเปิดวันพี่ใครมานอนกลนเนี้ยบอกตายแกล้งทำ เหมือนพี่เลยนะเนี่ยใช่พี่หรือเปล่าเนี่ย นะ
มันกลนเหมือนเลยเธอคนลำ
มันนอนมันก็หลับหมดทุกคนมันโกนมาทุกคนนะแต่ว่ามันจะรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่อง
เหมือนคน
เราก็บอกเด้ ว่าพี่ ถ้าคนกลนใช่ไหมเขาหลับดีหลับลึกนะ อย่าไปปลุก ก็อยู่กันมาตั้งแต่คบกันตั้งแต่จีบกันก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่ใช่กุลสตรีไทย มันจะไม่ให้เรานอนกลนจะไม่ให้เราตดเสียงดังมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> เฮ้ยบอกว่าไปหาเมียใหม่ไป
อยู่มาตั้งนานแล้วเพิ่งได้ยินเสียงคน
ฮะ ไม่คือก็ตื่นมาทะเลาะกันบางทีอ่ะ บางทีเราเดินทางเนี่ยเราก็เหนื่อยนะ
แก่มาก็ไม่อะไรมีดีสักอย่างนะมนุษย์อยู่ด้วยกันมา20-30 ปี ไม่ดีสักอย่างพอใหม่ๆก็ดีกันไปตลาดจับมือจับแขนกันแล้ว นี่โอ้คนละมุมแล้วมึงไปเลย
บางทีเขาตดนะ นี่มันไม่เป็นกุลสตรีนะพ่อแม่ไม่สั่งสอน จะไปอัดรูลมจะไปถมรูบ้างไม่ได้นะพี่ฝนจะตกเราก็ห้ามไม่ได้ ตดถ้าเรากระหยิบกระเยียมเนี่ยมันยิ่งปี๊ดแป๊ดสู้เราปุ๊ด <laughs> ทีเดียวเลยจบไหม เสียสุขภาพคนจีนเนี่ยเวลากินเขาก็ เวลาตดปั้งเขาคิดว่าท้องยังมีช่องว่างกินเข้าไปแต่คนไทยอะไรนักหนาเนี่ยตด พี่พันตดแบบนี้กูว่ามันพุ่งนอกโลกแล้ว <laughs> นึกว่าแรงจรวดอ่ะปุ้ง <laughs> บางเดือนกูว่าอยู่ที่เดิมวะ นึกว่าพุ่งออกนอกโลกไปแล้ว นึกว่าพุ่งออกนอกโลกไปแล้วกูว่าว้าย
ตัวละซอยบ่นะ ว่าครับ
เฮ้ย บางเทื่อนะ บางครั้งเนี่ยเราก็แซวนะเฮ้ยพุ่งออกนอกโลกไปเลยหรือยังว่านึกว่าจรวดปรมาณู
เราจะพูดกันนะ ติดเยอะ
นะ
การเมืองมันค่อยมี
บางครั้งเนี่ย มันกับเขากับบ่หูแล้วว่าไผเป็นไผนะเนี่ยนะ ถึงข่าวตายมาจิ้มฟันจิ้มเหงือกก็ตัดเสือกตายเขาคิดเยอะ ตายก็ไปฟัง บุญท่านก็เฮ็ดพอสมควรล่ะคือสิบ่ได้ไปตกนรกขุมสุดท้ายดอกมันสิได้อยู่ ตกก็สิตกขุมแรก ขุมบักไฮโลก็ขุมใบ
อืม
แต่เราฟังธรรมะนะเล่นไพ่ไฮโลการพนันทุกอย่างตกหลุมที่8พูดได้เธอเอ้ย
อืม
ลองจากไอ้ลูกอกตัญญูน่ะขุมที่9เอ้ยลูกกตัญญูขุมที่10เฮาเรียกว่าเล่นไพ่ไฮโลเนี่ยการพนันเนี่ยมันอยู่หลุมต้นๆเนี่ยเพราะเป็นอะไรที่ว่าไม่รุนแรงหลุมที่8พนะ <laughs> เอ้า8กับ8แล้วว่ามันเล่นไปแล้วเด้ เนาะ8ก็ 8เพราะว่าเล่นไปแล้วทำไงได้เล่นก็อยากได้เงินเขา
คิดว่า
เล่นไปเล่นมาก็อยากได้ทุนคืนเล่นไปนานๆก็หมดสูตร
พระอะไรบอกพระ
ไปกันตัว
เห็นอาหาร
ปลาร้ากับเนื้อสดเดียว
โอ้โห
อะไร
อะไร
คือเข้มแท้
มันจะแค่มันแค่หา
ดูหน้าดิหน้า30มันลิ้นเหล้า50ไม่ได้กินนานนะ
นี่โซดา
ไม่ได้กินนาน
เติมน้ำก็ได้
แค่นั้นโซดาเหล้ามันออกเหล้านี่ผสมมันออกเหลือง มันออกเหลืองเหล้าเนี่ย
อืม
เมื่อเช้าเก็บแคหน้าบ้านมาต้ม ดกหน้าดูแล้วแล้วเราเก็บทุกวันดอก
อะไร
เค็ม
อ่อนๆมันก็จะออกมาใหม่เรื่อยๆนะ
เข้ม เข้ม
มันสามีเหรอเธอน่ะดูดิ
ใช่ มาแล้ว
ไอ้โทรหาอยู่เบอร์ตัวหาอยู่
เอา
อ่า
ไปไหนมาเนี่ย
บ้านย่า
เอาเหรอ น้องไปวิ่งมา
กลุ่มเสี่ยงเปล่าเนี่ย
ไม่เสี่ยง
มีไข้เปล่า
ละ
เสี่ยงเสี่ยงไม่เสี่ยงก็ไม่รู้
บิ
มาฆ่าเชื้อ
รู้แต่ว่าเอามาแบนหนึ่งแล้ว
เสื้อมาฆ่าเสื้อ
กลุ่มเสี่ยงเปล่า
เสี่ยงไม่มีเสี่ยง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 ต่อการไม่ได้ดื่ม
มาฆ่า
เขายังบอกอยู่เมื่อคืนเขาออกข่าวอะไรนะ
อย่าวิตกมากมาประสิทธิ์ว่า
เขาบอกว่าอะไรนะ ปิดทุกอย่างฮะเขาบอกปิดอะไรนักหนาเขาบอก กูจะแดกก็ไม่มีจะแดกไม่ปิดกูชาบ้านท่านมันไม่มีจะจ่ายแล้วเขาบอก
สัมภาษณ์พวก
สัมภาษณ์พวก
ชาวบ้านพวก
ชาวบ้าน
ที่บริษัทเขาปิดอะไรเงี้ยปิด14 วันแล้วถ้านอกจาก14 วันแล้วก็จะอะไรกิน
ข้าว
พ่อเธอพ่อ ของแก้ววันนี้มันโกนแล้วมือต้องตื่นแต่เช้าทำวัดเช้า
ของแก้วแก้ว
วัดก็จะไปไพ่ก็จะเล่นบุญก็จะเอาเหล้าก็จะกินชีวิตกูไม่รู้จะเอายังไง
อืม
<laughs> พอ มาพี่มา
โอ้
เอาเลยเอาไป
มาลุงนายมันบอกว่าโควิด
ติดเชื้อมาเปล่ายายลาดลี
ฮะ
โอ้ไม่มีอ่ะที่บ้านผมปลอดเชื้อ
โค วิดไม่เกี่ยวแล้วมันบอกว่ามีเนื้อแล้วตอนนี้
นี่ มีมานี่มันมาธรรมดาแล้วมีผ้าปิดจมูกมาถึงนี่ค่อยปลอดนะ บอกเนี่ยเขาต้องปิดต้องเปิดอีกนะเนี่ย
เข้าบ้านนะบอกไม่ต้องปิด ออกนอกบ้านค่อยปิด
มานี่ต้องปิดหลอดเส้นทางมาถึงนี่เพราะกินก่อน
ถึงนี้เปิด
เปิดพอไปถึงกลับบ้านก็ปิดต่อไปต่ออีก ปลอดภัยไร้เชื้อเขาบอก
ว่าอะไรนะ
พี่ถือถุงอะไรมา
ทำไมนะ
โควิดแค่หนึ่ง
อืม
ขอบคุณค่ะโควิดแค่ 1%
แพง
ลิ้นจี่ลิ้นจี่
แล้วอะไรอีกนะ
ลิ้นจี่ต่อชอบกินนะ
นี่ไงซื้อให้ต่อ
กิน
ดูเลย
โควิด1%ประสาท100%อดตาย1,000%
เว้ยไปไป
โอ้
ออกจากต้นเลยเด้
อะไรไปพุ่นละ
บ้านยาเขามีต้นนะเว้ย
เงาหนูบ่สนิทสนมไปไหนแบ่งเลย เสียมในตูมีขนาดนั้นเต็มที่ ไม่เคยคนผลไม้เนี่ยโอ้
ตอนนั้น ที่ทำบุญก็ งานอะไรงานบวช
ยักษ์ มันบดแล้วเอาไปหมด
ก็มาจากต้นเหมือนกันเหรอ
ต่อชอบกิน แต่ปีนี้น่าจะดก
อารมณ์เปรี้ยว
เที่ยว
ลิ้นจี่แม่กองลิ้นจี่สะอัมพวา
ด็อก
เราแกะออกมาเนื้อมันจะแห้งนะ มันนั้นไปเจอที่อีสานเขาไปปลูกได้แล้วแต่ว่าโล40เอ๊ะทำไมมันถูกจัง พอกินเปรี้ยวมากเลย
เหรอ
แล้วก็น้ำเยิ้ม แต่อัมพวาเนี่ยมันจะแห้งเนื้อจะแห้ง
รอได้พ่อนั่งด้วย
มา
หืม
ไปเลย
แจ้งหน่อย
นอน
ฆ่าเชื้อก่อน
ฆ่าเชื้อ
ไอ้นั้นมันบอกว่าฆ่าเชื้อยาดองหมดไปโลนึงเข้าโรงพยาบาล ลูกเตะ
เพราะว่าเหล้านี้วิจัยออกมาแล้ว40 ดีกรีแต่ว่าแอลกอฮอล์ที่จะฆ่าโควิดได้75มันต้องกินมา2ขวด
75%
มันต้องกินถึง2ขวด
เข้าโรงพยาบาลเลย
ตอนนี้ เท่าไหร่แล้ว
ไม่ได้สนใจใครเพื่อน
อันนี้ปีนี้ดกไหมพี่ ไม่ดกอ่ะแพงอย่างนั้นนะ
โอ้ โห180
โล180เฮ้ย มึงกิน2ลูกพอเว้ยโล180ที่เหลือให้กูกินนะ
มันยังไม่กิน
ปีนั้นมันโล50โล60อ่ะนี่แพงเว้ย
หัวก็คือ อืม ไม่รู้เนี่ยซื้อข้างทางก็ได้นะข้างทาง200กว่านี่เขาไปซื้อในตลาดเลย
ล่ะ
บอกอาทิตย์หน้ายังได้ลูกใหญ่กว่านี้หน่อยอาทิตย์นี้ได้แค่ลูกแค่นี้
ปีนี้มีไม่มีงานลิ้นจี่เนี่ย
งานอะไรไม่มีนะ
ยกเลิกหมด
มันแพงขนาดนี้
งานอะไรไม่มีทั้งนั้น
ยกเลิกหมดงานยกเลิกหมด
ยกเลิกหมด
งานวัดอินยังยกเลิกเหรอ แต่จริงๆเขาบอกทีแรกเอาตอนออกดอกประมาณ 90% พอ ร่วงหมดตอนนี้เหลือประมาณ 10% ได้กินประมาณ 10%ดียังได้กิน
อืม มันเลยแพง
แพงหน่อย 180มาแล้ว ซื้อมา5 โล
น้องวัวโล800ซื้อกินมาแล้ว กลัวทำไมตายอยู่แล้วไปตายช้าตายเร็วเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ย800เอาไหมเอามาบอก เดือนไป2 เดือนก่อน
ไม่อยากไปไหนเลยไปไหนรู้สึกต้อง หลีกเลี่ยงไม่อยากให้เป็นแล้วมันโอ้โหเรื่องใหญ่เลย เรียกหมดงานการ
ไปในที่แออัดก็พอละ
ที่
แต่ไอ้ที่ไม่ใช่แออัดก็คือก็เราไม่ไปก็จะไม่ได้เชื้อมาใช่ไหม
ที่เขาบอก ที่ไปที่แอร์เขาไม่ไปสองที่โล่งก็ได้แต่ปิดปากแต่ว่า
แต่ที่กูจะไปมันแออัดหมดเลยกูเลยไม่ได้ไป
ห้าง ก็ดีแล้วไม่ไป
สองเยอะ
อยู่ห้างติดอานาฬิกา
ที่กูจะไปนะ
บิ๊กซีร้านนาฬิกาข้างล่าง
ที่กูชอบนะเว้ย
ข้างล่างโดน เตะไป4 คน
มันไม่โล่งเลยมี
เข้าไปดูมวยมา
ห้องแคบๆอยู่กัน 40กูเลยไม่ได้ไป
แรงวันเนี่ย มาแดง แล้วพ่อมาแล้วเนี่ย
หืม
เดี๋ยวพิษเลย
กูไปอยู่กับพ่อ ไปอยู่กับตาคำจะเล่าให้ฟัง กูไปซื้อปลาดุกมา2ตัว ตอนเย็นกูบอกให้เล่ปน ไอ้เล่มันต้มปน ตอนเช้ามามันบ่ตื่นมัน <laughs> ให้พ่อหิวเขา เฮ้ย ปลาดุก2ตัวนะเนาะมันก็ไม่ตายเฮ้ย กูก็ เฮ้ยกูก็บ่กล้ากูไม่ได้ฆ่าสัตว์หลายปีแล้วกูก็มุนมุนมากกูจะเอิ้นมันก็สิห้องใส่กู สิห้องอีนกมันก็บ่สมศักดิ์ศรีสิห้องอีแดงมันบ่สมศักดิ์ศรีฆ่าปลาดุกตัวเดียวกูเลยฆ่าปลาดุกแม่งเอ้ยบ้า แกง ปลาดุกตัวซ้ำขวดเลยซื้อไปสองตัว
กินแล้วมั้ย
จ้ะ
คิดมาก
สัตว์เล็กเนี่ยไม่หาก็สัตว์ใหญ่กูวางสิตัวพ่อกระถากินอยู่เนาะ
ข้าวทั้งเป็ดทั้งไก่ไม่เป็นไรนี่โอ้
กูก็บอกมันอยู่พ่อข้าน่ะเดี๋ยวเดินมาเอานะปลาดุกสองตัวแล้วเราไม่ได้กำหนดว่าเอาตัวไหนทำไว้ให้ด้วย กลับมามันยังเอาหิวไปเลย <laughs> ไปถึงดิ้นเดาๆให้แม่มึงให้มันเลยมึงต้มปนมันต้มปนเป็นตัวหนึ่งพออีตัวตอนเช้าเนี่ยบัดนี้ สิไปเอิ้นมันเรื่องมันก็จะห้องใส่สิไปเอิ้นลูกหลานมาหรือมันก็อยู่คนละหม่อง เอาละวะ